สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูกั๊กอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ การคูณ เรามารู้จุดประสงค์ก่อนนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ สามจุดหนึ่ง นะคะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลักนะคะ ต่อมาเป็น สามจุดสอง นะคะ การคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักค่ะ และ สาม สามจุดสาม การคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักค่ะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลักนะคะ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า คูณหกค่ะ มาดูเลยค่ะ เอาหกคูณห้าค่ะ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามนะคะ ต่อมา หกคูณหก ได้สามสิบหกนะคะ ทดอีกสาม แล้วก็กลายเป็นสามสิบเก้า ใส่เก้า และทดสามไว้ด้านหน้านะคะ ต่อมา หกคูณสาม เป็นสิบแปดนะคะ ก็สิบแปดบททดอีกสาม สิบแปดและสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ เราก็ใส่หนึ่งและทดด้วยสองไว้หลักด้านหน้าค่ะ ต่อมา หกคูณหนึ่ง ก็จะได้หกนะคะ หก หนึ่ง หก ทดอีกสอง ก็บวกอีกสอง หก แล้วก็เจ็ด แปดนะคะ แล้วก็ใส่แปดได้เลย ต่อมา หกคูณแปด หก แปด สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ เราก็ใส่แปดและทดสี่ไว้ด้านหน้านะคะ ต่อมา หกคูณสาม หก สาม สิบแปด สิบแปด ทดอีกสี่ สิบแปดและสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ เราก็จะใส่สอง และก็ด้านหน้าไม่มีทดก็ใส่ต่อได้เลยค่ะ เราก็จะได้คำตอบที่ว่า สองล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะคะ การคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ สี่สิบเจ็ด คูณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ค่ะ อ่ะ เรามาใช้หลักหน่วยคูณกันก่อนเลยนะคะ เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า แล้วใส่ห้า และทดไว้ สาม นะคะ ต่อมา เจ็ด คูณ สอง เป็น สิบสี่ ทดอีก สาม เป็น สิบเจ็ด ใส่ เจ็ด ทด หนึ่ง เจ็ด คูณ เจ็ด สี่สิบเก้า ทดอีก หนึ่ง เป็น ห้าสิบ ใส่ ศูนย์ และทด ห้า เจ็ด คูณ หนึ่ง เป็น เจ็ด ทดอีก ห้า กลายเป็น สิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อมาจะใช้หลักสิบคูณ เราก็ต้องเติม ศูนย์ ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หลงหลัก สี่ คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ค่ะ ต่อมา สี่ คูณ สอง เป็น แปด ทดอีก สอง กลายเป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สี่คูณเจ็ด ยี่สิบแปด ทดอีกหนึ่งกลายเป็น ยี่สิบเก้า แล้วก็ใส่เก้าทดสอง สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ทดอีกสองจะกลายเป็นหกนั่นเองค่ะเราก็จะเอาผลลัพธ์สองบรรทัดมาบวกกัน ห้าบวกศูนย์ แล้วก็จะได้ห้านั่นเองค่ะ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งและทดไว้อีกหนึ่งด้านหน้าค่ะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด ทดอีกหนึ่งกลายเป็นแปด เราจะได้คำตอบ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นั่นเองค่ะ การคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักนะคะ สามร้อยสี่สิบแปด คูณ เจ็ดร้อยสอง ค่ะ มาดูเลยค่ะ สองคูณแปดเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สองคูณสี่เป็นแปดทดหนึ่งเป็นเก้านะคะ สองคูณสามเป็นหกนั่นเองค่ะ จะใช้หลักสิบคูณต้องเติมศูนย์ก่อนนะคะ ในที่นี้ศูนย์คือหลักสิบ คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เราก็จะเติมศูนย์แล้วคูณแม่ คูณหลักต่อไปได้เลยค่ะ เจ็ดคูณแปด ห้าสิบหก เราก็ใส่หกและทดด้วยห้านะคะ ต่อมา เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม นั่นเองค่ะ เราก็จะใส่สามและทดสามไว้ด้านหน้าค่ะ ต่อมา เจ็ดคูณสาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เราก็ใส่ ยี่สิบสี่ ได้เลยค่ะ ตัวด้านหน้าไม่มีทดแล้วนะคะ ใส่ได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาผลลัพธ์สองบรรทัดมาบวกกันได้เลยค่ะ หกบวกศูนย์ก็จะได้หกนั่นเองค่ะ เก้าบวกศูนย์ก็จะได้เก้า หกบวกหกเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่งไว้ด้านหน้าค่ะ สามทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นสี่ สี่ไม่มีตัวทดนะคะ ชักลงมาได้เลยค่ะ ก็เป็นสี่ สองไม่มีตัวทดค่ะ ชักลงมาได้ได้เป็นสองนะคะ เราจะได้คำตอบ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบหก นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ เวลาที่นักเรียนใช้หลักสิบคูณหรือหลักที่มากกว่าหลักสิบ อย่าลืมเติมศูนย์นะคะ ให้สังเกตดูว่าเราใช้หลักไหนคูณ ผลลัพธ์ที่ได้ตัวแรกก็จะใส่ตรงกับหลักนั้นค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ต้องการดูเฉลยการบ้าน นี่เลยค่ะ ข้างๆนี้เลย สแกน คิว อาร์ Code ไปดูได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย